สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง อาร์ เค Auto Garage อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวสุดพิเศษจากโลกของ SUV สุดหรูที่หลายคนในไทยกำลังพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ กับ Toyota Corolla Cross SUV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือกว่ารุ่นก่อนแบบเห็นได้ชัด เรียกได้ว่า Toyota ตั้งใจจะยกระดับรถ crossover รุ่นนี้ให้ใกล้เคียงกับรถหรูระดับพรีเมียมเลยทีเดียว เริ่มกันจากภายนอก Exterior ก่อนเลยครับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ทั้งหมดที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ดุดันและล้ำสมัยมากขึ้นด้านหน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ทรงหกเหลี่ยม ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง อาร์ เอ วี สี่ แต่เพิ่มความเรียบหรูในสไตล์เมือง ตัวโลโก้โตโยต้าแบบใหม่ถูกติดไว้ตรงกลางพร้อมกรอบโครเมียมที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถ ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Light ดี อาร์ แอล ที่ให้ลวดลายแสงเฉียบคมเหมือนดวงตาเหยี่ยว มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี Signature ที่ออกแบบให้ต่อเนื่องกับเส้นโครเมียมด้านหลัง ทำให้มุมมองจากด้านหลังดูหรูและทันสมัยกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังมีความโค้งมนแต่ยังคงความสปอร์ต แข็งแกร่งและดูมั่นคงในทุกมุมมอง ล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่สุดพรีเมียมเพิ่มความสปอร์ตและลงตัวกับตัวถังสีทูโทน เช่นสีขาวมุกหลังคาดำหรือสีแดงเมทัลลิกที่สะท้อนความหรูหราโตโยต้ายังปรับปรุงเรื่องแอโรไดนามิกให้ดีขึ้น เพื่อช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความเงียบขณะขับขี่ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่คนไทยจะต้องชอบแน่นอน มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสาร Interior กันบ้างครับบอกเลยว่าครั้งนี้โตโยต้าไม่ได้มาเล่นๆภายในของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่พรีเมียมขึ้นมากทันทีเมื่อเปิดประตูเข้าไป วัสดุที่ใช้เป็นแบบ soft touch เกือบทั้งคอนโซลพร้อมแถบตกแต่งลายอลูมิเนียมและหนังสังเคราะห์อย่างดี เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าแบบ แปด ทิศทางสำหรับผู้ขับพร้อมระบบระบายอากาศที่เบาะหน้า ตรงกลางคอนโซลจะเห็นหน้าจอ Infotainment แบบลอยขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียงจากลำโพงระบบ เจ บี แอล Premium Audio ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดทุกย่านเสียง ด้านล่างของหน้าจอยังมีช่องชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C ใหม่ให้ครบทุกตำแหน่งระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิได้อิสระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่มีปุ่มควบคุมต่างๆ และระบบ Cruise Control แบบ Adaptive ที่ใช้งานง่ายภายในยังมี Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถเลือกได้หลายเฉดสีเพิ่มความรู้สึกหรูและผ่อนคลายขณะขับขี่ อีกทั้งหลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งและสว่างขึ้นอย่างมาก เบาะหลังปรับเอนได้และมีช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกลโตโยต้ายังเพิ่มช่องเก็บของและพื้นที่ท้ายรถให้กว้างขึ้นกว่าเดิม โดยมีความจุถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตร สามารถพับเบาะหลังแบบ หกสิบต่อสี่สิบ ได้อย่างลงตัว ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Performance Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สองร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองได้ดีขึ้นและเร่งได้เรียบลื่นขึ้นกว่ารุ่นก่อน นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริด หนึ่งจุดแปด ลิตร เอ เอฟ Generation ใหม่ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์และยังให้กำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้าระบบขับเคลื่อนแบบ อี โฟร์ ที่สามารถกระจายแรงขับไปยังล้อหลังได้อย่างชาญฉลาดเมื่ออยู่ในสภาพถนนลื่น ช่วยให้ขับได้มั่นใจและเกาะถนนมากขึ้น ระบบการสะเทือนปรับใหม่ให้ดูดซับแรงสะเทือนดีเยี่ยม ให้ความนุ่มแต่ไม่โยนในทางโค้งโตโยต้ายังได้พัฒนาระบบพวงมาลัยให้มีความแม่นยำมากขึ้นในการเข้าโค้งและเปลี่ยนเลน ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมีทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พี ซี เอส ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี เอ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยอัตโนมัติ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน พูดถึงราคา Price กันบ้างครับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ในไทยมีแนวโน้มเปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจไปถึง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นไฮบริดท็อปตัวท็อปที่มีอุปกรณ์ครบที่สุด เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มอย่าง Honda เอช อาร์ วี หรือ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ แล้ว Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะให้ทั้งสมรรถนะความสบายและเทคโนโลยีความปลอดภัยในระดับที่สูงกว่าเดิม โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของ Toyota ที่ผสมผสานความหรูความแข็งแกร่งและความทันสมัยไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับทั้งคนเมืองที่ต้องการความสะดวกสบาย และคนที่ชอบออกทริปต่างจังหวัดในวันหยุด ถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ทั้งขับดีประหยัดน้ำมันและยังดูดีในทุกมุม Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง อาร์ เค Auto Garage ของเราด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดทั้งในไทยและต่างประเทศ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ